ถ้ากวางจังหวัดอื่นนะครับ พ่อไม่ดี
การ เออการมันจะใหญ่
พ่อไม่ดีเพราะบอกว่ากระเพราต้องไฟมันจะไม้ไก่ไม้แต่นี่ควันผู้พันนี่
ว่างกลัวไม่กิน
เขาการันตีมาเลยว่าใช้สำหรับ
นะ
อบไก่โดยเฉพาะนะครับติมกับติมติมติมวันนี้ทำไก่อบฟางนะครับไก่อบฟาง ไก่อบฟางเวอร์ชัน กันบ้านเรา ทิมกันก่อนผสมหัวหัวเทียม ไส้ ท่านะครับท่าท่า ไปตัว นี่ใกล้นะครับใกล้ไม่รู้ไม่รู้ใกล้
เลยอะ
ไม่รู้ใกล้ฮะ
ใคร
ใกล้
ใคร
ใกล้
ไม่รู้ใคร
ไม่รู้ฮะไม่ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าใกล้นี่ โง่ไม่ได้อะ ติมกับติมติมติม ไม่รู้ใกล้ ยัดยัดไปเลยครับยัดไปเลย ได้เลยครับลาเลยครับลาเลยเรียบร้อยครับเรียบร้อยเดี๋ยวไปเห็นที่ ที่อบที่อบ ก็ตบเลย
รอบที่หนึ่งผ่านไป
ถ้ากวางจังหวัดอื่นนะครับ พ่อไม่ดี
การ เออการมันจะใหญ่ ว่างกลัวไม่กิน
พ่อไม่ดีเพราะบอกว่ากระเพราต้องไฟมันจะไม้ไก่ไม้แต่นี่ควันผู้พันนี่ เขาการันตีมาเลยว่าใช้สำหรับ
นะ
อบไก่โดยเฉพาะ เดี๋ยวคล่องเดี๋ยวคล่อง เดี๋ยวฟางปีบปีบ ปีบนี่แบบปีบเป็นจกนะครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่มีปีบแบบ เป็นตรงไม่มีนี่เราจกออกเราเล็กนึงกันนะ แต่น่าจะได้เหมือนกันนะครับ จะเคยทำแต่ว่า ทำมันเลยเดี๋ยวบอดหน้าได้หน้าบ้าน สามรอบนะ
สามรอบนี้
ว้าไม่เร็วชี้ว่าไม่ได้
<laughs> โดนเลยชอบเลย
ข้างในกับข้างในเลยข้างในกัน
อ๋อเอ็นได้ได้ไม่ฟื้นข้างบน เรากินข้างในครับไม่
ได้แล้วกับได้แล้วสุกแล้วเลยวันนี้สุกแล้วแล้ว
ทุกเลยครับ
ไม่ทุกก็ไม่จ่ายเลยไม่แล้วก็ <laughs> เล่ได้ปั๊บกับเล่เล่ได้ปั๊บก็ฟังเรา <laughs> เดี๋ยวฟังนะครับเดี๋ยวฟังดูกับ มาร่วมมาร่วมเลยนี่
ถ้ากว้างจังหวัดอื่นนะครับ ก็ไม่ดี ก็ไม่ดีเพราะบอกว่ากระเพราถึงไฟมันจะ มาไกลไม้แต่นี่ควันทุกพันนี่ การันตีมาเลยว่าไทยสำหรับ อบไก่โดยเฉพาะ